สวัสดีครับ เช้านี้เราก็มาที่ทุ่งกังหันลมนะฮะ แต่ว่า ผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะมามีแต่กังหันแล้วก็แดดมันแรงไปหน่อย ข้างล่างก็โล่งจริงๆครับ ทุ่งกังหันจริง ทุ่ง นะครับ นักท่องเที่ยวสองคนกังหัน เยอะเลยและแดด ทุ่งกังหันจริงๆ ผิดแผนครับ ที่แรกนะครับ ไม่เป็นไปตามคาดนะฮะชาวคณะผิดหวังเล็กน้อย มันมีแต่ทุ่งจริง
แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร
ๆอ่าโอเคปลอบใจคนขับไป เราไปหาข้าวกินดีกว่าจะเที่ยงละน่าจะกลับไปแถววัดผาซ่อนแก้วอีกทีนะครับแถวนั้นมันมีของหลายอย่างดีครับไปเลือกดูว่าจะกินอะไร เราได้ร้านกินมื้อกลางวันแล้วนะครับ เราอยู่ที่ร้าน Uncle Tom พิซซ่านะฮะพิซซ่าเตาถ่าน ครับ อยู่ติดกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับด้านหลัง เมนูของลูกทัวร์มาแล้วครับ ผัดฉาขี้เมาทะเล นะเผ็ดๆหน่อย ลูกทัวร์คนที่สองสั่งอาหารยังไม่มาทำงานก่อน อยู่ด้านหลังก็ธรรมดานะฮะ ถือซะว่ามากินกะเพราริมเขาอะ หาไม่ได้อีกแล้ว ด้านนู้นก็เป็น พระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ทางไวๆอยู่ นี่ เขาบอกว่า ข้าวผัดปูต้องมากินที่เขาค้อฮะที่อื่นไม่อร่อยเท่าที่นี่เพราะปูเดินขึ้นเขาปูมันจะแข็งแรงอร่อยมาก ของผมยังไม่มานะฮะพิสดารของเพื่อน เพราะว่า อบด้วยเตาถ่าน ต้องรอถ่านร้อนก่อน สำคัญซื้อถ่านหรือยังก่อน รอดู เดี๋ยวภาคบ่ายค่อยว่ากันไปไหนต่อ มาทีหลังดังกว่าฮ่าฮ่าฮ่านี่ กินพิซซ่าหลังองค์พระธาตุแล้วก็วิวภูเขา มื้อนี้สุดๆจริงๆโอเค ขอเวลากินพิซซ่าก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปไหนต่อค่อยว่ากัน จากที่เราทานมื้อเที่ยงเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่หนังตาเนี่ยมันจะหย่อนมากไปกว่านี้นะเราก็จะเดินทางไปกันต่อนะครับแต่ว่าจะไปที่ ไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับเผื่อจะมีดอกไม้สวยๆถ่ายรูปบ้างประมาณ ยี่สิบกว่านาทีเกือบสามสิบนาทีครับเป็นทางขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ข้ามไปฝั่งแคมป์สนนะฮะลูกคณะพร้อมรถพร้อมมีคนมารอส่งด้วยสองตัวปวดนั่งกับเช้า นั่นไงออกเดินทางดีกว่าครับเดี๋ยวจะปวดมากไปกว่านี้ ตอนนี้เราก็มาถึงกันนะครับไฮเดรนเยียคาเฟ่นะครับ ร้านที่มีดอกไฮเดรนเยียสีม่วงเต็มไปหมดเลย บริเวณหน้าร้านนะครับด้านล่างนู่นนางแบบเรากำลังลงไปรอแล้ว แล้วก็ทางขึ้นเขาข้างบนนะครับ มีคาเฟ่อยู่ข้างบนเสียค่าเข้าคนละหกสิบบาทนะครับ นางแบบเราไปรอในบอลลูนละ โอเค ถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ หลังจากที่เราตะลุยทุ่งไฮเดรนเยียเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตัดสินใจที่จะหันรถกลับมากินมื้อเย็นดีกว่าครับ เพราะว่าเวลาก็ใกล้เคียงพอดีตอนนี้ก็ สี่โมงจะครึ่งแล้วก็กินเลยดีกว่า ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งร้านหนึ่งที่ มีคนแนะนำนะฮะชื่อร้านครัวเขาค้อ ผ่านมาก็เห็นรถเยอะทุกวันนะครับที่ผ่านมา สบายๆฮะ อยู่ติดถนนเลย ก่อนถึงทางเข้าวัดผาซ่อนแก้ว เพื่อนๆคนไหนแวะมาก็ลองดูนะครับ ไก่ตะเกียบ
เก็บตะเกียบ
ลูมาลาผัดหวาน ปลาทับทิมทอดสมุนไพร ต้มยำปลาคัง บึ้ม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 กินข้าวก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น